มันแบบน้อยจงน้อยใจกันนะไอ้เหี้ย
ไม่โทษใครอ่ะไม่โทษใครอ่ะ
ไอ้เหี้ยพอแล้วมึง
รถทำไมวะเฮียเออ
ไอ้เหี้ยแล้วมึงตัวบัฟด้วยเขาด่ามึงแน่เลยกูว่า
เฮียอะไรกูยังไม่ได้บัฟเฮียสักอย่าง
เพราะมึงไงไอ้เหี้ยทำให้แก๊งไปแบบนี้สัตว์ออกแก๊งไปไป
เฮีย กูทุบไอ้เฮียเข็มอยู่ไอ้สัตว์กูบอกให้ยิงยิงพอโดนยิงปุ๊บเฮียขึ้นตอนหลอดขึ้นเฮียกูลุกไอ้เฮียโดนเขาขี้สัตว์ปั๊มยาไม่ได้เฮีย รวยชีวิตประสบชิบหาย
เอาใหม่ ลุยกันต่อจุดสิบเอาคืนแม่งหน่อยสัตว์
เออใช่ป่ะเฮียเวอร์ไอ้
เฮียวันนี้แพ้เฮียอะไรวันนี้แพ้วันนี้แพ้ไม่ต้องอะไรสัตว์
ไอ้เหี้ยพอไม่เอาเพื่อนพอไม่เอา
บอกแล้วไอ้ดูมันตบเราไง
ไอ้เหี้ยมึงอย่ามาระบายส่วนตัวอย่างงี้เพื่อนมีอะไรก็ระบายกับแก๊งไอ้เหี้ยพร
สปอร์ตแล้วใช่ป่ะไอ้เฮีย
ไอ้เหี้ยพรมีอะไรอย่าระบายกับส่วนตัวเพื่อนระบายกับแก๊งพูดโดยรวมเพื่อนไอ้พร
เฮียอะไรกูไม่ได้พูดเฮียอะไร
อย่ามาพูดกับกูสองคนทำไมเนี่ยไอ้สัตว์พรบ้าไปเนี่ย
คิดถึงนะครับคิดถึงทุกคนนะครับ
ครับ
เฮ้ยเลี้ยง
นายเซเน็ก
โอ้ยเจ๋ง
เท่จัดอะเท่จัดอะใส่เสื้อดูไว้ขึ้นเวทีอะเท่จัดอะ
แน่นอนครับ
ไอ้พรมีอะไรก็พูดตรงๆเพื่อนไอ้พรพูดเลยไอ้พร
นี่ผมดูคุณสัมภาษณ์ทัวร์ดีด้วยนะผมบอกก่อน
ได้ปะได้ปะ
ไอ้พรพูดเลยเพื่อนไอ้พร ไอ้พรพูดดิ
ที่มังที่แรง
คำถามนี้ไม่แปลกๆผมขอเปลี่ยนได้ไหมครับ
หมดแล้วนะไม่เห็นใครแล้วนะ
เฮ้ยของในตู้ผมเหลือเยอะอะเพนเป็นพันเลยอะ
ขอบคุณครับ
ได้นะ
เก็บไว้ก่อน
ไม่ไม่เออ
ได้
เก็บไว้ก่อน
โอเลี้ยงเก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้ เก็บไว้เผื่อแบบอนาคตแบบว่าอยากแบบอยากมาร่วมรบกันใหม่อะไรอย่างงี้ไง
ได้
เฮ้ย
เยี่ยวเลี้ยงสวัสดีครับ
แต่แต่แต่
ได้ข่าวได้ข่าวนายคิดไอ้แต่งเพลงให้ผมอะเขาอะ
เชี่ยโลโก้โคตรน่ารัก
ใช่หรอ
มึงเป็นใครวะเอี้ย
เอวอเอเอวอเอเออะ
เขาได้ยินมั้ง
เออพี่ทำ cover ดีวอยอ่ะ
ร้องเพลงร้องชื่อแวนอดิก้าเป็น อาร์ แอนด์ บี อ่ะ
ขอแค่แบบว่านายซีโปรโมทให้ดูไว้บ่อยๆก็พอแค่นั้นแหละ
ไปบ้านไปบ้านลงบ้านไหมลงบ้านไหม
ไปลงบ้าน
ผมไปไปดูบ้านผมไปตอม
ไปดิไปดิ
ไอ้พร
เลี้ยงไปดิ
ไอ้พรมึงก็พูดไปดิ
เฮียอะไรสัตว์กูไม่ได้พูดเฮียอะไร
ไอ้พร ไอ้พรมีอะไรมึงก็พูดไปดิ
นี่แม่งทำกู
ไอ้นี่อะไรไงพรมึงอะ
เฮียนี่มันเงียบแล้วมันก็อะไรก็ไม่รู้เนี่ย เงียบไม่ไม่ติด เฮียมาพูดกับกูทำเฮียอะไรวะมึงก็เป็นระบายดิเพื่อน เงียบอะไรอย่างงี้เพื่อน
อย่าอย่าอย่าปัญญาอ่อนเพื่อนขอร้องอย่าปัญญาอ่อนอย่าปัญญาอ่อนอย่าปัญญาอ่อน มึงหลายรอบแล้วไอ้สัตว์ กับกูไหมสัตว์เดียวเดียวหลังวัดไหมสัตว์มา
ยิงดิ
ได้อยู่ปะ เออเอาเกงในไว้บนหัวได้เลย เชี่ยเขาเท่เลยว่ะ ใช่เป็นแพนด้าเป็นไข่อะ ขึ้นเมื่อมันเกิดน่าจะไปครับ ไปรู้มาจากไหนเนี่ย
พี่ไปมาแล้วพี่พี่
ไอพอมึงก็พูดไปดีเพื่อน พี่เบน
อะไร
พี่เบนตีขอข้าวดิ
ไม่มี
นี่ที่ทองครับที่ทองครับ
ในตู้ใน
ที่ทองครับกระเป๋าครับ
ในตัวไม่มี
หนึ่งศูนย์เก้าเจ็ดครับครับ
นี่ครับ
ขอบคุณครับ
สี่พันครับอ่ะแล้วเล่นครับพี่
ตลกหลายรอบแล้วสัตว์พรให้กลัวเลยเวล่ะให้กูเปิดนะ
เนี่ยหลายรอบแล้ว
เห็น
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
ตลกเหรอ สัตว์พรมึงก็เช็คดิ
มาเตรียมนะพี่
เอ้ยเอาให้ซันก่อนเปล่า
ว่างเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสู้เว้ย
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับแบบว่ามันบัต
เก็บให้ซันก่อนดิให้ซันต่อได้ซัน
สู้ๆครับสู้ๆเต็มที่เต็มที่เต็มที่นะเต็มที่นะตรงนั้น
ห้าเก้าสองครับห้าเก้าสอง
ห้าเก้าสอง
เต็มที่เต็มที่นะโอไนท์
เอ้ยเล่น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 ไม่เต็มนี่แบบอันนี้ได้นะ
พี่ไนท์เต็มที่ครับพี่
ห้าอะไรนะ
ห้าเก้าสอง
สวัสดีครับพี่เจมส์
เชี่ยโง่
กูซีเน็ก
ไอเด็กเฮียพอปากดีเปิดคลิปแม่งในบ้านแม่งเลย
ที่กระชาก
สัตว์กูเปิดคลิปแม่งก่อนกินละ
บ้านนี้เราเคยมา
คนดูส่งรูปส่งคลิปที่แม่งฟรีคลิปวันนี้ผมเปิดในบ้านดีกว่าวะ
ที่เขาปรับใหม่
สัตว์ปากดีนักเฮีย
ผมเห็นคุณไปยืนยืนกับแชมป์มายาลามแล้วผมแบบกุมกุมหัวเลยอ่ะแบบทำอะไรอยู่วะเพื่อนไอ้เบอร์เบอร์มา
สุดท้ายแล้วเธอไม่
สัตว์ตลกนักไอ้เหี้ย ตลกนักใช่ไหมไอ้เหี้ย
พี่พี่พี่อย่าตายนะพี่อย่าตาย วิ่งมาเก็บวิ่งมาเก็บผมแตกเฮ้ยเฮ้ยขโมยขโมยจะแตกขโมยจะแตกขโมยจะแตก มันเยอะมันเยอะเฮ้ยแตกหมดเลยแตกหมดเลยแตกหมดเลยพี่มันแตกหมดเลยพี่ขโมยแตกหมดเลยพี่ตอนนี้พี่ต้องขึ้นมาพี่ต้องขึ้นมาพี่ต้องขึ้นมาแล้วพี่ก็ไล่ยิงมันให้หมดพี่ยิงไม่หมดพี่กล่าวว่าใครเรา มันไม่พี่เลสผมยังอยู่เวสผมยังเอาอยู่ปะวะไอ้เหี้ยไม่อยู่แล้ว เวสผมไม่อยู่แล้วเอ้ยเอ้ยยังอยู่เอ้ยพี่ผมยังอยู่ยังอยู่ไม่มีใครมองมีแต่คนเมิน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 มีแต่คน เออ
ทำไมมึงทำงานได้เจมเพื่อน
ลืมแล้วใช่ เฮ้ยไปนอนกันดิ นี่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 ภูมิใจนำเสนอมาก เอาเลี้ยงมึงมานี่น้อง
ไหนไหนเอ้ยทางไหนเนี่ย
มานี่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 
กูรู้ สัตว์เดี๋ยวถ้าใครสดนะแม่งเจอกัน
เป็นพี่อะไรอ่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ทำอะไรพี่เพิ่งตื่นเหรอ
เข้าไม่ได้
แคปแคปส่งที่ใครอะ แคปส่งที่ใครอะแคปส่งที่ใคร
ไอ้ ซันไอ้ที่ซันที่ซันซันแน่นอนเตียงปะ ไอ้ซันอยู่บนปะ โอ้ยโอ้ย โอ้ใช่ไอ้ซันเสียงใครวะไอ้เหี้ยแวน
ส่งครับที่ใครส่งครับที่ใคร
ที่ซัน
ที่ซัน
ซันอยู่ไหนอะ
เอ้ยเขาอัปเดตตู้ เอ ที เอ็ม มายังอ่ะ
น่าจะยังมั้ง
ตีตีไปพี่หน่อยเอาเงิน
ปั๊มน้ำมันก็ยัง
ได้พี่แป๊บนึง
ไอ้เข็มเงินแดงเมื่อกี้ของใคร
ที่ใครเครียดมายังวะ
บิดแคปด้วย
เฮ้ย เล่นพับจีเหรอ
อะไรพี่
เล่นพับจีเหรอ
เล่นไปแล้ว
โอ้โห
วันนี้ได้หลายชั่วโมงแล้ว
จะรีเจอ
โรงพยาบาลไหม
อู่ก็ได้ครับอู่ไหนไกล
กูจะแต่งแก๊งอะไปพากูไปเอาได้ปะ
เอ้ยโลโก้น่าจะได้พรุ่งนี้เอ้ยไอ้ไอ้นั่นน่าจะได้พรุ่งนี้แล้วคนดูตาสับ เท่อยู่ปะวะคนดูได้อยู่มั้ง
อู่อยู่ซอยไหนวะ
ได้อยู่ปะวะ ไม่เท่หรอ
ผมพี่เจ็ดคนนะ บังไม่ต้องใช่ปะ รีบไปไหน
หนึ่งศูนย์เก้าเจ็ดพี่
เดี๋ยวพี่ส่งชื่อให้
เชี่ยแพนด้า
ว่าไงพี่เบส
ตอนนี้ผมกระเป๋าหนึ่งหนึ่งสี่สี่ครับ
ว่าไงครับพี่เบสพี่
ทำเชี่ยอะไร
ครับผม พี่เลยครับ
มาอู่มาอู่คงมาหาข้าวกินมาครับพี่
โอเค
พี่เบสทำอะไรพี่ พี่เบสทำอะไรอะพี่
มาอู่คงมาหาข้าวกินมั้ง
เข้ารถกันเราเข้ารถ
ไม่ตอนแรกคือผมก็อยากได้แบบเท่ๆแต่พอแนวเท่มันออกมันเป็นเหมือนของคนอื่นเยอะไงผมเลยอยากได้แบบ แหวกๆอะ เอาตรงเพราะมันเป็นตาซับด้วยแหละผมก็เลยไม่อยากไม่รู้จะเท่ไปทำไมเข้าใจปะ ให้มันดูแบบวายนี่พอละ เท่อยู่ปะวะได้อยู่แล้วเนาะ ถ้าถ้าเปลี่ยนอีกก็โดนเขาด่าแหละเอาแบบนี้แหละ ทำอะไรพี่จ๊ะพี่พี่ก่อน <laughs> จะเรียกพี่จ๋าแล้ว
เอาช่างไงดิช่างไม่ซ่อมเหรอวะ
อัน สามทุ่มกว่าจะไม่อยู่นะ
ไปไหนอ่ะ
ไปวันเกิดเพื่อนกู
เขาห้ามลาห้ามลาเขาห้ามลาพี่จ่ายตังค์เลยจ่ายตังค์เผื่อผมด้วย
ไปปะ
ไปดิ
ตีด้วย ตีด้วย
ไอสัตว์ไม่อยู่เยอะสินะทีนี้
เออน่าไม่อยู่
ช่างกระเป๋าอะไรนะครับอีกทีหนึ่ง
แปดหกเก้า
น่าน่าน่าจะอยู่ถึงสี่ทุ่มมั้งเดี๋ยวดูก่อนว่าน่าอยู่ถึงสี่ทุ่ม
ครับ
ออกออกประมาณสี่ทุ่มครึ่ง
โทรไปด่าเฮียพรเดี๋ยวไม่ได้ทำวะหยุดหงิดวะ สติกเกอร์สติกเกอร์ได้ก่อนวันที่ยี่สิบเจ็ดครับสติกเกอร์ทำใหม่หมดเลย หรอสัตว์
โอ้มึงอยู่ไหนไอ้ควาย
เขาบอกให้เจอที่จบแคปอย่างโง่ที่อีเหี้ย
เหี้ย
ปัญญาอ่อนนักนะไอสัตว์ทำอะไรเพื่อนเพื่อนรัก
ทางไป จบแคปไงเหี้ยโง่
ไปหาเมียมาเหรอเพื่อน นายไปหาเมียมาเหรอ
ไปกดตังค์ให้เข็ม
พอดีพี่
กดทำไมอ่ะ
เขาเขาเขาสลบแล้วเขา
มึงกดจ่ายค่าอะไร
ตังค์ให้เข็มเหี้ยโง่
กดทำไม
ค่าเหล็ก
ไอ้เหี้ยเออ ช่วงนี้ทำไมแก๊งเราส่งงานหนักจังวะพี่
นั่นดิ ขยันจัด มีสักครั้งว่าที่กูซ่อมออกมาแล้วแม่งไม่ไม่มีคนขับรถมาชนเนี่ย
เดี๋ยวก็สิ้นเดือนแล้วไงสิ้นเดือนก็ได้พักแล้ว
ตำรวจมา
ครับคนตำรวจโอโอโอเวอร์เลยครับ ข้างในครับนั่นน่ะ
คันคันไหนครับเนี่ย
โอเวอร์ครับโอเวอร์โอเวอร์นั่นน่ะข้างหน้าแลมโบอ่ะ
ไอพอขอลองไอพอขอลองตีไม้ดิอยากรู้ว่าจะคีย์เปล่า
อยากลองเหี้ยอะไรทุกวันวะกูงงไอ้เหี้ยนี่อยากลองทุกวัน
ไอ้ก๊อตมึงรีบไปรีบไปนี่ใช่ปะ
ขอลองไม้หนึ่งเดี๋ยว
มึงยิงมึงตีตำรวจเปล่ามึงตีตำรวจเปล่า
ไอ้มึงยิงดิมึงยิงดิมึงยิงดิ
รบกวนออกจากพื้นที่ก่อนนะครับ
ได้ครับได้ได้ได้
เอาดิ
เฟอร์รี่นะเฟอร์รี่จบ
คุณจะตีเกี่ยวอาวุธด้วยครับตำรวจ
ที่ไม่ทำไมเขาจำชื่อมันขึ้นใจเลย
นะครับ
แน่พี่ผมสร้างชื่อไว้เยอะไง
เจีย
กูไปเจอหมู่บ้านไหนไม่รู้อยู่ดันส้มอ่ะเยอะชิบหายยี่สิบคนนะประชาชนอ่ะ
มันมีมันมี
หัวหมูเป็นหัว
มันมีนี่มาใหม่ด้วยเหรอเมล็ดใหม่อะผมเห็นมีรถจับมันห้าไปหลอมทองเต็มเลยอะร่อนทอง
มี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 ไก่นะพวกนี้ช่วงนี้ปล้นระวังกันด้วยมีไก่ด้วยไก่เยอะด้วย
เมล็ดไหนมัน
รับ
เหมือนจะเป็น
รับมาเพิ่มเหรอ
เออเหมือนจะเป็นไวริแก๊งกูเจอก็กูที่กูเจอที่แลนส้มยี่สิบกว่าคนไหนเหี้ย
ไอริแกงไอริแกง
มันน่าจะมีแก๊งที่ออกแล้วแก๊งที่มาใหม่ปะ
ใช่
อ้าวมันไม่ใช่ว่าตอนนี้แก๊งต้องต้องเข้าไป multiverse หรอ
แกงโตก็ไม่อยู่แล้ว
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
มันเลือกได้มันถ้าเกิดที่เขาที่เขาไม่ได้ multiverse กันเพราะว่าวัดหลักมันไม่เปิดเขาเปิดสอบแค่ multiverse ไง
มีแกงส้ม
ส่วนที่แก๊งที่มานี่นี่ไงส่งโปรไฟล์มาแบบส่งมาอยู่แล้วแล้วเพิ่งเข้ามา
ทำไมเราเรียกรวมกว่าจะรวมได้แต่ละทีมันช้ามันยากมันเย็นจังวะ
นั่นน่ะดิ
ปกติอันนี้
ไอพรมึงก็พูดไปดิที่มึงพูดกับกูอะไอพรที่มึงเคยพูดกับกูมึงก็พูดไปดิกับแก๊งอะ
เหี้ยอะไร
มึงจะรับ
พูดอะไรไหนไหนพูดอะไรพูดอะไร
มึงจะรับหลัง
เหี้ยตีมันเงียน
มึงจะรับหลังแก๊งทำเหี้ยหลายๆพรมึงก็พูดไปดิ
เออมึงมีอะไรมึงมึงไม่พูดตรงๆไว้พร
พูดไปดิไอตอนที่ไฟเสร็จที่ไอดอกที่มึงพูด
แล้วมึงเสือกเหี้ยอะไรไอ้เหี้ยมันม่วง
กับกูอะ ไอพรมึงอย่าไปคุยกับ
ไม่ได้นะพี่แต่พี่พอจะเป็นตัวเองนะ
มันพูดมันพูดหลายอย่างมันระบายหลายอย่างเลย
ระบายว่าอะไร
อะไรทำอะไร
มันบอกมันไม่โอเคหลายอย่างเลยในแก๊งอะ
อ่าว่าไงบ้าง
อ๋อ
พูดไปดิมึงก็พูดกูไม่อยากพูดมัน
กูไม่เคยพูด
ไม่อยากพูดไอ้เหี้ย
ไม่มีไม่มีโจก็พูดไปดิน้อง
แล้วกุญแจบ้าน
โจไม่โอเคเลย
อะไรแต่อย่าคิดไปเลย
ไอ้โจมึงไม่เออไอ้โจที่มึงเคยระบายมึงก็พูดไปดิ
ลำแค่ของตัวเองดูเว้ย
ไอ้โจ
กุญแจแดงกับ
มึงพูดไปดิโจ
มีมีพี่มีเออเอาไปคืน
ที่มึงบอกมึงจะออกแล้วอะ
ด้วยนะน้องได้ได้
โจมึง
โอเลี้ยงมีอยู่ปะบัตรบัตรแก๊งกับไอ้กุญแจแดง
มีมีครับมีครับเดี๋ยวต้องคืนแล้ว
อุ้ยเฮียแก๊งเราไม่มาสักทีวะ
กูขออย่างหนึ่งเวลาเฉพาะอันนี้ไม่เกี่ยวกับคนงานร้านนะเวลาเป็นดักแชทไปแล้วอ่ะถ้าเกิดดักแชทขึ้นว่าให้มาจบแคปคือมาเลยนะเว้ย ไม่ไม่ไม่อยากให้แบบคิดว่ามีนั่นมีนี่ต้องทำอ่ะเพราะคนอื่นก็มีต้องทำเหมือนกัน
ยกเลิกงานทุกอย่าง
ไอพรเนี่ยไอพรมันก็พูดไปดิไอพรมันก็พูดไปดิ
ไม่เนี่ยคือถ้าแบบจะไปทำจริงอ่ะ
ไอ้พร โอกาสดีแล้วมึง
ตัวเองก็ได้เนี่ยมาลง
เร็ว
คือง่ายๆอ่ะถ้าเกิดถ้าเกิดถ้าเกิดว่าเปรมดังชั้นเรียกปุ๊บคือมาเลยมึงต้องทิ้งทุกอย่างเลยนอกจากจะโดนตำรวจไล่อยู่หรือคนที่งัดร้านอ่ะ
เนี่ยมันเลขห้ามันเลขห้าแบบเราก็เตรียมตัวไว้ก่อนเลย
ไอไอพรมันอยากได้เวลาอยู่กับแฟนไอพรมันพูดอะตอนมันอยู่กับผม
ใครไอ้บิลลี่มีเงินมีเงินให้พี่ยืมป่ะ
มีพี่แต่ไม่ให้ยืม
โอ้อะไรวะ
พี่เปรมไอพร
แล้วบอกแล้วบอก
เท่าไหร่พี่จะยืมเท่าไหร่
พอมีอะไรก็คุยกับพี่ได้
ไอเปรมไอพี่เปรมไอพรมันอยากได้เวลาอยู่กับแฟนบ้างพี่
พี่คุณเรารับจบเราจบพี่
มันอยากได้เวลาอยู่กับแฟนบ้างไอพรบอก
อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น ครับ อาร์ เอ็กซ์
ไอเจ็ดไอเจ็ด
ไอ้เหี้ยกินพูดเถอะ
ขอแบบว่าวอเจ็ดได้ป่าวะคุณตำรวจผมเริ่มโมโหแล้วแบบผมไม่ได้เป็นคนขับนะ
กูล็อกรถแม่งเลยไม่แม่งไป
อุ้ยเรามี เราไม่รู้ สลับเปลี่ยนนะเขาขับ
พี่พรอ่ะ
ไอพร
ใส่หมอกใส่หมอก
เรื่องที่มามาไม่ตรงกันเนี่ยรอบไหนพี่เดี๋ยวพี่ไปไกล
เท่าไหร่อ่ะสองแสนแปดเหรอ
สองแสนแปดไอ้ซัน
ห้าเก้าสอง
ยิงไว้เหี้ย
ห้าเก้าสอง
กูจ่ายอดาติกให้กูด้วย
อืม
จ่ายเงินแก๊งด้วยนะครับพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้วันสุดท้ายนะครับ
เปล่าอะไรครับพี่
ห้าเก้าสอง
ฟังดิเฮียโจมึงโอ้ทำไมต้องให้คนอื่นเขาพูดหลายรอบวะ
ถ้าเองอยากได้ยินเองต้องหัดยินด้วยต้องแกล้งตัวเอง
พี่บอลขึ้นมานี่พี่พี่บอล
เปล่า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 
ไอ้ปาน
ห้าเก้าสองครับพี่
มาอยู่ข้างหน้า
กูโดนตำรวจดักตบ
เก็บรถแป๊บ
ไอ้แซมกูเห็นมีคนเปิดคลิปมึงในบ้านด้วยนะเว้ย
อะไรพี่
มันมีคนเปิดคลิปมึงในบ้านด้วยกูเห็นทีวีอ่ะ
ซัดไม่งเลยใครเปิดอ่ะ
ไม่รู้กูเห็นละกูเห็นมีคนเปิดอ่ะ
เปิดเปิดเปิดอะไรพี่
เปิดคลิปมึงอ่ะน้อง วี เอส แตกอ่ะ
ได้เปิดผมเหรอ
สภาแบบนี้
ไอ้เหี้ยคนเราหายไปไหนวะตอนแรกยี่สิบสอง
รอรอพี่เฉิน
รอบแรกรอบแรกยี่สิบ
เรียกเช็คชื่อเลยเรียกเช็คชื่อใหม่เลยแบบนี้เรียกเช็คชื่อใหม่เลย
รอบรอบสองยี่ยี่สิบเอ็ดรอบสามไอ้นี่สิบแปดไอ้เหี้ย
ไม่เท่าเทียมเลยนะพอแบบนี้เนาะแก๊งเรา
เราไปไหนเหรอครับพี่พี่เปรมครับ
ก็จบแคมป์นี่แหละเรื่อยๆนี่แหละ
ไอ้ทันดูกระบอกแล้วนะ
ไอ้ดูโดนจับ
ห้าเก้าสองพี่
โดนจับมาตั้งแต่รอบที่แล้ว
ไปดูตู้โทรศัพท์ก่อนเหี้ยจกเองไม่เคยได้
เขียวครับมีร้อยวันครับขายบอลเขียวครับ
จานจานเล็กกระเป๋าอะไร
ห้าเก้าสอง
ที่นี่ธุรกิจเยอะกินนานชิบหาย
ไอพรมีมันเป็นที่อะไร
ไอ้เหี้ยใครซื้อเมื่อวานหมื่นหนึ่ง
ดีมั้งพี่
จอยไหนอะเชี่ยครับพี่พี่อยู่เขียนว่า
ไอ้เข็มเลขอะไร
ห้าเก้าสองห้าเก้าสองแคปซูล
อะไรวะ
พี่เปวันนี้พี่จงมาไหมครับ
ไอจงมันลาไม่ใช่เหรอเห็น
อ๋อวันนี้พี่จงลาโอเคครับโอเค
แอบชอบจงอยู่เหรอ
ไม่ใช่ครับพอดีทองเอาปูนที่จกได้เมื่อวานอยู่ที่พี่จงเขา
รถไปขายของนึงนะพี่
เออ เด็กพี่บ่าวมันอ่ะยา
ไอพรมึงก็พูดกับพี่เปรมไปดี ไอ้เหี้ย
ดีครับ
ครับ
น้องก็คุยกับพี่ได้คุยกันตรงๆ
น้องน้องเลิฟ
มันไม่ได้เป็นไรพี่เฮียสีแบบเป็นไรมึงอะเป็นอะไร
ลุงก็ดีลุงไม่ไหว
เหลือเหลือเหลือใครไม่จ่ายมั้ง
ทองกระดกทองกระดกอย่าให้พรต่อยหน้าไม่รู้นะ
จ่ายเงินจ่ายเงินแก๊งหน่อยน้องจ่ายเงินแก๊งหน่อยสิ
มึงจี้มึงจี้เนิ่นๆเลยเดี๋ยวมัน
พี่ส่งพี่ส่งพี่ทำรายชื่อกลุ่มไปป่ะได้ทำไปป่ะ
ทำไมทำไมทำไมเดี๋ยว
ส่งให้หน่อยดิ
เออเอาแล้วไม่ต้องตัดพอหรอกเอาแน่
เอาหมัดไหมล่ะอาจารย์
แก๊งเราอันนี้ของกี่คนเนี่ยพี่รอเก็บไปครบเลย อันนี้ครบทุกคนแล้วเหรอ
ไม่มึงเก็บดิมึงเก็บดิเงินแก๊งอ่ะ
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวกลุ่มเราก็เก็บเริ่มเก็บพวกนี้
เอาสเต็กป่ะเอาสเต็กป่ะค้าขาย
อย่าไปงงเอากลุ่มอื่นเรากลุ่มอื่นจ่ายก่อน
มึงมีข้าวกินอยู่แล้วนี่หว่า
ไม่งั้นผมต้องติ๊กแยกอ่ะ
เก็บพี่ส่งให้เองแล้วในดิสอ่ะ
ได้ได้
เดิมเหมือนเดิมแปดคนเรา
ได้ได้
ในในกระติกแยกแค่นั้นเอง
แล้วไม่ไม่ไม่มีของทุกกลุ่มปะมีชื่อของทุกกลุ่มปะ
ไม่มี
ไอ้เนี่ยให้ผม
กลุ่มกลุ่มกลุ่มเราจ่ายตรงนี้ใช่ปะ
จ่ายเลยเนี่ยจ่ายติ๊บเลย
ผมมีสองแสนเจ็ดเองเหรอพี่เปรมไม่แย่
ผมยังเปิด Notepad ไม่ได้ผมต้องรีตอมอเดี๋ยวค่อยจ่ายได้ปะรอหลังรีได้ปะมันต้องรีตอมอ
ได้หลังรีหลังรี
ผมเปิด Notepad ไม่ได้
อันนี้ผมไม่ได้ตกกันดิผมไม่ได้ตกอะตื่นสาย
เอ๊ะทำไมหกสิบเปอร์เซ็นต์แม่งใช้ยากจังวะคีย์บอร์ด
มึงซื้อมาหกสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะ
ไอพร
เจอแล้ว
หัวต้นตีนมาเดี๋ยวไปไหนเพื่อนรัก
ไปหาทรงผมเปลี่ยน
หาเมียเหรอเพื่อนไปด้วยไปดูด้วยเป็นเพื่อนกันแหละ
ไม่มีน้ำแพดไม่มีเพจอัพเพจดาว
ไม่อยากรู้เฮียอะไรวะ
พี่พี่สวัสดีครับ
เนี่ยมึงหาเวลาชิ่งเวลาไปหาเมียตลอดนะมึง
ไม่กูจะไปเปลี่ยนผม
มึงเอาแม่งป่ะมิดอะไอสัตว์หลายรอบแล้ว
เออเฮีย
ทำไปดอกแก๊งเราไปสร้างโลเปสเองมึงเอาไงอะปิดเลยปะล่ะ
เฮ้ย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 